กราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆนะครับในช่อง สังโฆ Channel x2 ครับทุนเจ็ดสิบหกบาทครับรอบฝากรอบที่ห้าครับผมไป ดู step สไตล์การเล่นของผมหน่อยแล้วกันกับเทคนิคไล่ bet นะครับนะทุนหลักสิบหลักร้อยปั้นแตกพันหยุดก็เพียงพอครับเทคนิคในการใช้ก็คือเริ่มต้นที่ bet สอง bet สี่ bet หก bet แปดขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมานะครับจบตามเป้าหมายของเราเนาะก็ดูกันยาวๆนะ จะเข้าจะมาหรือเปล่าฝากติดตามฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนถ้าใครมีเกมใหม่ๆหรืออยากให้ผมทดสอบทดลองเทคนิคอะไรก็พิมพ์กันเข้ามานะที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอและด้านล่างนี้หรือว่าหลังไมค์มาที่เพจสังโฆเพจนโมได้หมดเลยนะครับนะเขียวมาหน่อยครับสวยงามเอติดไหมครับอย่างนี้เจมาหน่อยครับโอ้โหนึกว่าจะเข้าครับไปกันต่อยาวๆ โอเคเอาเรื่องครับผม หนึ่งสามเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ไหลครับผมไหลครับ ไปกันต่อ จบแตกดีได้ก็ถือว่าถ้าแตกพันได้ผมก็ได้กำไรนะ ร้อยสองร้อยก็ถือว่าดีนะเพื่อนๆไม่ต้องเอาเยอะแยะมากมายแบบ save save ไว้ก็ดีเหมือนกัน โอเคครับ ลุยกันต่อดีครับอย่างงี้โอ้โหไม่ติดเลย ดูดิจะบึ้มบ้ามหรือเปล่าเคติดไหมครับโอ้โหสวยงามไปครับโอ้โหพาอีกดอกหนึ่งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนยัดไป สี่สามจุดสองศูนย์อุ้ยคิวเน้นๆสวยงามครับสามแปดห้าครับโอ้โหจบแล้วครับจาน โอ้โหเอาเรื่องครับหนึ่งสี่สองครับ หนึ่งหมุนสุดท้ายครับมาหรือเปล่าครับผม โอ้โห bet สองก็ถือว่าโอเคครับได้มา เท่าไหร่อะ สามร้อยนะครับถือว่าสวยแจ่มครับโอเคขออนุญาตขยับ bet ขึ้น bet โอเคยัดครับ bet หกไปกระโดดนะครับ มาดูดิจบแตกพันหรือเปล่านะครับ <coughs> ยังไง ไหลมาอีกครับ สวยงามครับผมเจมาหน่อยครับโอ้โหเจมาครับอย่างนี้ไม่เข้าไม่ติดไม่เป็นไรครับแต่เราไปกันต่ออุ้ย scatter มาเลยครับผม จัดมาหกหมุนครับเอ้ยพี่หกหมุน bet หกสิบหมุนโอ้ ลุยกันยาวๆ ไง โอ้โหเขียวต่อดอกนี้ขอเจมาช่องแรกครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Y ติด K มาต่อครับสวยงามไปดีสองหนึ่งหกครับจบแตกผ่านมาที่เรียบร้อยครับโอ้โหเห็นไหมถ้ามาคือมาแบบง่ายๆนะแต่ถ้าไม่มานี่มันก็ดูดขึ้นดูดลงอยู่นั่นแหละโอ้ ลุยกันครับยาวๆไปเนาะพี่น้อง สวย ก็เน้นย้ำอีกทีสำหรับคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าเล่นเท่านั้นนะครับมาดีมาไม่ดีเปิดสังโฆดูก่อนได้เนาะ ลุยกันต่อครับมายังไง ไม่ติดครับไม่เป็นไร สวยงามไปดีมาต่อครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหไม่เข้าเลยครับจาน โอเคสองหมุนสุดท้ายครับส่งกันสักหน่อย หนึ่งหมุนสุดท้ายครับพันสองก็ชิวๆไปแล้วครับผมโอเคครับผมอ่ะ เดี๋ยวไปต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันนะ เพราะว่าเหมือนว่ามันแตกดีเหลือเกิน bet หกได้มาเก้าร้อยผมอยากลองเสี่ยงหน่อยครับขออนุญาตยัด bet ไปครับ bet ยี่สิบไม่แนะนำให้ทำตามนะครับแบบนี้ดูไว้เป็นแนวทางเนาะจริงๆก็ควรจะหยุดเลย แต่ขอ เอฟ ซี ขอกันเข้ามานะพี่ขอถ้ามันกดต่อมันจะมาหรือเปล่านะเดี๋ยวเล่นให้ดูกันครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะโอ้โหไม่มาครับผม <coughs> เจไม่เข้าครับไม่เป็นไร สวยงามครับเลื่อนซ้ายต่ออู้หูทองไม่มาครับ คืนปุยมุ้ยครับกดไปยาวๆครับเคช่องสองมาหน่อยโอ้โหนิ่งจัด เห็นไหมครับเริ่มดูดแล้วนะครับเห็นปะจากเมื่อกี้พันเท่าไหร่พันสี่ไหมพันสี่พันสองนะ อือหือเอาเรื่องนะ scatter มาครับ scatter มาหน่อยครับเคเข้าอู้มาซะด้วยครับอ้าวมีลุ้น สองพัน ได้นะเนี่ย โอ้โหจัดไปครับอย่างนี้ ลุยกันครับ <coughs> บึมบัมไหมบึมบัมซัมเบ้ โอ้โหไม่ติดไม่มาเลยครับผม จะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าครับเคไม่มาครับ สวยงามไปดีดอกนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเจมาหน่อยครับโอ้โหจบเลยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ครับโอ้โหมาอย่างนี้ก็แจ่มๆไปครับผม โอเคมีลุ้นต่อครับเคช่องสอง โอ้โหไม่เข้าครับสองหมุนสุดท้ายครับ สุดท้ายท้ายสุดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับยัดไปตรงนี้อ้าวหนึ่งพันสี่ร้อยครับอือหือพันห้าไปขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึงครับจานโอเคติดอย่างนี้สวยครับน้ำเงินมาหน่อยครับเขียวไปอย่างนี้จบแล้วครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด บาทครับโอ้โหได้เท่านี้ก็ เพียงพอแล้วครับจานโอเค เอาเรื่องนะทุนเจ็ดสิบหกครับจบ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ใครชื่นชอบนะผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมาดีก็ นี่แหละครับกดต่อมันก็ไม่ได้ให้เยอะอะไรมากมายนะบวกแค่จากของเดิม สี่ห้าร้อย นะก็ถือว่า safe safe ก็ควรหยุดเลยนะครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย